สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยา ดังนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดแม่สาย อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โดยมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดสร้างขึ้น เพื่อให้ความช่วยเหลือเด็กพิการทางการเห็นในแถบภาคเหนือตอนบน ซึ่งมีผู้พิการทางการเห็นมากเป็นอันดับสองของประเทศ คือจำนวน สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนขณะที่มีโรงเรียนสอนคนตาบอดเพียงสามแห่ง ไม่เพียงพอต่อการรองรับผู้พิการดังกล่าว ทางมูลนิธิจึงจัดทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล โครงการปันรักให้เด็กตาบอดภาคเหนือตอนบน เพื่อระดมทุนในการก่อสร้าง และได้รับประทานชื่อว่าอาคารสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โรงเรียนเปิดสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียน ยี่สิบสอง คนนอกจากจะให้ความรู้อบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กแล้ว ยังน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ เพื่อให้นักเรียนมีจิตใจเข้มแข็ง สามารถช่วยเหลือตนเอง และดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข สำหรับการเรียนการสอนจะเริ่มที่การกระตุ้นประสาทสัมผัส และการเคลื่อนไหวของเด็ก เพื่อให้กล้ามเนื้อมัดเล็กแข็งแรง จากนั้นจะส่งไปฝึกพัฒนาสี่ด้าน คือร่างกาย อารมณ์ และจิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยใช้สื่อนวัตกรรมต่างๆนอกจากนี้มีการสอนดนตรีพื้นเมืองให้กับเด็กสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ฝึกทักษะการใช้ชีวิตประจำวัน เช่นรีดผ้า ทำอาหาร เพื่อให้สามารถช่วยเหลือตนเองและครอบครัวได้ ตลอดจนมีการนำสื่อการเรียนการสอนต่างๆ อาทิ วาย เอ็ม บี Reading Machine มาใช้สำหรับการอ่านออกเสียง และการออกเสียงพูดได้ถึง ห้า ภาษา Braille Display ใช้แสดงผลจากอักษรปกติเป็นอักษรเบรล จิ๊กซอว์แผนที่และสื่อภาพนูน ให้เด็กได้สัมผัสเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์สินค้าเพื่อน้องผู้พิการทางสายตาจากจังหวัดต่างๆ อาทิถุงหอม เสื้อยืด การบูน ผ้ามัดย้อมและไข่เค็ม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบตตี้ดูเมนบ้านปางพริกตำบลผาช้างน้อยอำเภอปงจังหวัดพะเยาซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีให้สร้างขึ้นเพื่อความทรงจำและสืบทอดเจตนารมณ์ของท่านผู้หญิงเบตตี้ดูเมนพระสหายที่ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลเมื่อครั้งตามเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชาวเขาและประชาชนในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่ภาคเหนือ ด้วยทรงเห็นว่าเยาวชนและเด็กในวัยเรียนจำนวนมากขาดโอกาสทางการศึกษาปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนหนึ่งร้อยสิบคนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าเย้าผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีผลสอบโอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศในรายวิชาภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนในพระราชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายรายงานผลการศึกษาและทอดพระเนตรการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชซึ่งมหาวิทยาลัยพะเยาเข้ามาอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนเพื่อการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอาทิแอฟริกันไวโอเลตสตรอเบอรี่หญ้าหวานและม่วงเทพรัตน์พร้อมกับทอดพระเนตรการสาธิตการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโดยโรงเรียนแห่งนี้นับเป็นโรงเรียนต้นแบบการแก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราช เป็นหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมพระราชทานมีผู้เข้ารับการรักษาด้วยโรคระบบทางเดินหายใจกับโรคระบบกล้ามเนื้อและกระดูกรวมหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคนทรงรับผู้ป่วยเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์สามคนและทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จอย่างทั่วถึง สำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีกิจกรรมการปลูกผักสวนครัวปลูกผักตามฤดูกาลเลี้ยงไก่ไข่สุกรตลอดจนเลี้ยงปลาในบ่อดินมีผลผลิตเพียงพอในการนำไปประกอบอาหารกลางวันและสามารถนำไปประกอบอาหารที่บ้านได้อีกด้วย โรงเรียนยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาศึกษาดูงานส่วนโครงการฝึกอาชีพอาทิการทำไม้กวาดดอกหญ้าฝึกอบรมให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เพื่อสร้างรายได้เสริมแก่ครอบครัว ด้านการแปรรูปอาหารสำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยาเข้ามาถ่ายทอดความรู้การทำน้ำเต้าหู้ถั่วมะแฮะขนมหม้อแกงถั่วมะแฮะและกล้วยฉาบนำผลผลิตจำหน่ายในสหกรณ์โรงเรียน นอกจากนี้ยังทอดพระเนตรการสาธิตการทำชาเจียวกูหลานเพื่อสมุนไพรพื้นบ้านที่ชาวเผ่าเย้านิยมนำมาชงเป็นชาสามารถปลูกได้ในบริเวณโรงเรียนและนำมาแปรรูปสร้างรายได้มีสรรพคุณบำรุงร่างกายลดความดันโลหิตลดไขมันและคอเลสเตอรอล เวลา สิบห้านาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุสี่รอบ สอง เมษายน สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งตั้งอยู่บ้านนาโต ตำบลแม่สลองใน อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เป็นพื้นที่ราบในหุบเขา มีแม่น้ำไหลผ่านตลอดปี ราษฎรในหมู่บ้านประกอบด้วยชาวไทยใหญ่ จีน อาข่า ลาหู และลีซู เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน ครูตำรวจตระเวนชายแดน สิบสาม นาย และครูพลเรือน สาม คนโรงเรียนแห่งนี้ดำเนินโครงการตามพระราชดำริ ประสบผลสำเร็จดี นักเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมปลายทุกคน โดยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ส่งครูไปอบรมที่โรงเรียนเมงรายมหาราช ใน สี่ กลุ่มสาระวิชา และได้เพิ่มครูอัตราจ้างพระราชทาน สอง คน ในสาขาวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ส่วนครูภาษาอังกฤษได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิพุทธรักษา ส่งครูมาสอน หนึ่ง คน ในการนี้ทอดพระเนตรการเรียนการสอนห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และการเรียนการสอนภาษาจีน ซึ่งเปิดสอนทั้ง สาม ระดับชั้น เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะด้านภาษา เมื่อจบการศึกษาไปแล้ว บางส่วนสามารถเป็นไกด์ท้องถิ่นนำเที่ยวได้ พร้อมกับทอดพระเนตรกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ การทำไม้กวาดดอกหญ้าตามภูมิปัญญา การประกอบอาหารจากพืชผักและผลไม้ที่ปลูกในโรงเรียน อาทิกล้วยฉาบ ข้าวเกรียบฟักทอง โดนัทกล้วย และแหนมเห็ดส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน สามารถผลิตเนื้อสัตว์ได้เพียงพอ ส่วนถั่วเมล็ดแห้ง ผักและผลไม้ ผลิตได้ร้อยละแปดสิบ เนื่องจากช่วงฤดูฝนเกิดน้ำป่าไหลหลาก ส่งผลให้พื้นที่เพาะปลูกเสียหาย จึงวางแผนขยับพื้นที่เพาะปลูกบางส่วนขึ้นไปบริเวณเนินเขา ในการนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน พร้อมทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านนาโตวปรอสามสี่สี่อุปถัมภ์ ตำบลแม่สลองใน อำเภอแม่ฟ้าหลวง ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆ เนื่องจากโรงเรียนอยู่ห่างจากจังหวัดศาสตร์และเมืองตูมของประเทศเมียนมาเพียง ห้า กิโลเมตร จึงมีเด็กจากเมียนมามาอาศัยอยู่กับญาติ เพื่อเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วย ผู้ปกครองมีฐานะยากจนและไม่มีความรู้ด้านโภชนาการ ทำให้นักเรียนขาดสารอาหารร้อยละสิบ และพบว่านักเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมต้นมีปัญหาการสื่อสาร ทำให้พัฒนาการเรียนล่าช้า โครงการพัฒนาดอยตุงได้เข้ามาช่วยเหลือ โดยสนับสนุนเงินทุนการพัฒนาการเรียนการสอนรวม เจ็ด ห้องเรียน และส่งเสริมการพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง ส่งครูไปฝึกอบรมการสอนแบบมอนเตสซอรี่ หรือการยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลางส่วนช่วงปิดเทอมได้สนับสนุนการสอนเสริมแก่เด็กที่พัฒนาการเรียนล่าช้า ส่งผลให้เกิดความก้าวหน้าและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น โรงเรียนได้สนองพระราชดำริด้านโครงการฝึกอาชีพเพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนมีรายได้เสริมโดยจัดตั้งกลุ่มปักผ้าลาหูไทยใหญ่และอาคาโดยเฉพาะกลุ่มปักผ้าอาคาผู้ปกครองสอนให้นักเรียนปักผ้าลายโบราณตั้งแต่อายุแปดขวบจึงได้สอนให้รุ่นน้องที่โรงเรียนและมีรายได้ทั้งจากการส่งขายตามแหล่งท่องเที่ยวและที่โรงเรียนสำหรับโครงการส่งเสริมสหกรณ์นักเรียนสามารถบริหารจัดการได้ด้วยตนเองทั้งนี้พบว่านักเรียนให้ความสนใจในการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์และเรียนรู้ได้รวดเร็วซึ่งทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจากโครงการโรงเรียนประชารัฐปัจจุบันมีนักเรียน สองร้อยหกสิบสี่ คนมีนักเรียนไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์ ยี่สิบแปด คนจากการมีหลายชนเผ่าทำให้นักเรียนมีวัฒนธรรมและความคิดที่แตกต่างกันครูจึงจัดกิจกรรมโครงการคุณธรรมให้นักเรียนตระหนักถึงการอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคี นอกจากนี้ยังประสบปัญหาขาดครูที่มีความรู้ความชำนาญในการสอนและขาดแคลนครูสอนวิชาเกษตรกรรมและการดำเนินงานอาชีพส่วนกิจกรรมสู่ชุมชนได้ขยายพันธุ์สุกรแจกจ่ายให้ชุมชนและรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดภัยเพื่อประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนและให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะด้วย นอกจากนี้ในหมู่บ้านยังมีโรงเรียนสอนภาษาจีนชื่อจวิงฉินวิทยาเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามด้วย จากนั้นเสด็จออกยังท้องพระโรงพระตำหนักดอยตุงอำเภอแม่ฟ้าหลวงพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์วันชัยสิริชนะนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเชียงรายนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการแข่งขันกอล์ฟการกุศลครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางพรรณรายจันทยศประธานกลุ่มพลังเพื่อพ่อของแผ่นดินจังหวัดเชียงรายนำคณะกรรมการกลุ่มรวมพลังเพื่อพ่อของแผ่นดินเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
องคมนตรีเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆภายในงานอุ่นไอรักคลายความหนาวซึ่งจัดต่อเนื่องมาเป็นวันที่หก วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอาธนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีไปเยี่ยมชมกิจกรรมการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวณพระลานพระราชวังดุสิตหลังจากถวายสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วได้เยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆตามที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขึ้นเพื่อสืบสานการจัดงานฤดูหนาวในสมัยรัชกาลที่ห้าและแสดงถึงความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนตลอดจนให้ประชาชนได้เรียนรู้ถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของชาติอาทิ การจัดแสดงเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์จำลองความยาว ยี่สิบห้า เมตรเรือพระที่นั่งองค์สำคัญสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งซึ่งเป็นพระราชพาหนะทางชลมารคของพระมหากษัตริย์ไทยมาทุกรัชสมัยจนถึงปัจจุบันอันสื่อความหมายถึงการนำพาศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง นิทรรศการพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรปและพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการเลิกทาสทำให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นิทรรศการงานฝีมือชั้นสูงจากฝ่ายในสำนักพระราชวังสาธิตการร้อยมาลัยการแกะสลักผลไม้การทำขนมจีบตัวนกขนมค้างคาวเผือกและขนมทองม้วนสดซึ่งเป็นขนมไทยโบราณและสตูดิโอถ่ายภาพโบราณย้อนยุคที่ให้ผู้ที่เข้าชมงานได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ในบริเวณสนามเสือป่าได้เยี่ยมชมการจำหน่ายข้าวราดแกงเมนูต่างๆและข้าวเหนียวหมูปิ้งที่ปรุงสดใหม่ของห้องเครื่องอาหารไทยสำนักพระราชวังที่มีการออกร้านให้ประชาชนเที่ยวชมงานได้รับประทานในราคาประหยัดรวมถึงร้านจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ภาพวาดฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นเสื้ออุ่นไอรักกระเป๋าจิตอาสาและสมุดบันทึกแห่งความสุขร้านภูฟ้าที่นำผลิตภัณฑ์ต่างๆจากโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและร้านค้ารับเชิญร้าน King Power ในการนี้ได้ร่วมซื้อสลากการกุศลราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทซึ่งจะออกรางวัลวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้และร่วมสอยกัลประพฤกษ์ต้นโพเงินโพทองส่วนการแสดงวันนี้เป็นการแสดงของเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วเทศบาลตำบลรางหวายจังหวัดกาญจนบุรีเทศบาลตำบลเหงาจังหวัดเชียงรายและเทศบาลเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ รายได้จากการจัดงานโดยไม่หักค่าใช้จ่ายจะนำไปใช้ในการพระราชกุศลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนจากภัยและเหตุการณ์ต่างๆทั่วภูมิภาคของประเทศภายใต้กิจกรรมในโครงการตามพระราชดำริจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุลและดิฉันวิรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ